เอาละตอนนี้อยู่ในเกม ดุทิวอนอยู่ครับ อ่า กด กดเล่นนี้เพราะว่าไง จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ
ชนชนไป
อุ้ยตอนนี้เกิดมาแล้ว อืมอืม แต่คิดถึงครับเครื่องบินนะ อะอะไรอะไรอะ
ชนชน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ นั่นบ้านเรา นี่ เตรียมอาวุธจัดฟาดนะ มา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  นี่ โคตรตลกนี่ ไอ้ ไอ้หมอนี่อีบัก อีเบิร์ด ตูมอาจารย์ตูม มีตำรวจมา ติด ติดหนึ่งดาวอ่ะ เอาระเบิดไปกินระเบิด อุ้ย ตายไหมตาย ทำเพลงรันเนี่ย อืม รัน อืม อ้าว ทำไรต้อง เป็นไง ตลก ตลกอะ ดูทิปวอ เงินเรียกใส่ผม เฮ้ยใครยิงใครยิง เฮ้ย เอานี่ไปกิน ใช่อ่ะ อุ้ย อ๋อไอ้นี่มันไม่เลิก มึงไม่เลิกใช่ไหมตบ หนีไปเลย อ้าว โดนจับ โดนจับเฉย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อ้า แสงมืดอะ อ้าว ให้ตังค์ตำรวจทั้งนั้น เอาผมจะขอสามารถเรียกรถ ถังมาได้
สั่งแมคโดนัลด์ผ่านไลน์แมนลดเพิ่ม
เราต้องดูโฆษณา
หกสิบบาททุกเมนู
ปุ่มตัดภาพอุ้ยได้มาแล้ว รถถังมันถล่มโลก ไอ้พวกกังนำสไตล์ใช่ไหม อืม ไอ้นี่ ไม่สนใจเหรอ มันจะแป๊บนึงนะไอ้นี่ไอ้นี่นี่ อุ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะ ครับ ครับดิครับ ครับรถได้ อ่า เครียดอะ ผมขับรถแบบไม่เก่งนะ ผมเล่นผ่าน ผมเล่นผ่านมือถือแต่ผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่ง แต่ผมจะยิงปึ้ง ตูมไม้ชน อับราจันตูม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาลมโลกลม อุ้ยกระเด็น อ่า ขับรถไป เสร็จกูแน่มันเสร็จกู เสร็จกูแน่มึง นี่ นี่นี่ ไอ้นี่ เอากินตำรวจ เอา โดนจับอีกแล้วอะ เพราะผมไปนี่ โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ